ผ่านฉลุยครับ สภาผ่านแล้วกับพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านครับสำหรับโครงการ ดิจิ ทัล วอลเล็ต ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเอาไปเข้าที่สวสวเขาจะโหวตต่อ ซึ่งหลายคนก็จับตาว่านี่จะเป็นโหวตโหวตร่างกฎหมายอันหนึ่งพระพรบนะคะโหวตของสวป้ายแดงใหม่ๆเลย และทุกคนอยากเห็นการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านจากสวหมอเกต ศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเกตกมล อภิปรายหน่อย เปิดไหมกราบเรียนท่านประธานเงี้กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ดิฉันอ่าสวตัวแทนจากประชาชน สวยๆก็ล่ะคุณนะศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงนะคะอืมเกตกมลเป็นสมัย จะขออภิปรายงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ดังมีข้อสังเกตว่า ดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามอืมต้องโชว์หน่อย โชว์หน่อย Speak English Hi everyone อ่ายังไงล่ะอืม Hi everyone อ่า yeah Professor yeah Professor หมอเกตไงสวไงจะได้โหวตโหวตแล้วนะอืมสัปดาห์หน้าเข้า สัปดาห์หน้านะ